สวัสดีค่ะ ตำบลหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ วาไรตี้ผู้นำ ภาคคุณทำ เราจึงตามไปดู
ที่นี่มี เป็ด ห่านไก่และปลา
เฮ้ยพี่เป็ด
ปลาสดๆจากบ่อครับผม ผู้ใหญ่เหมียนผู้ใหญ่เหมียนต้มได้ไหมต้มได้ไหม
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่ไก่ไข่จ้า
เอ้าเหรอ
ครับ โควิดมากี่รอบผมก็ไม่กลัวเพราะผมมีนี่ไก่ไข่อารมณ์ดี
ดีดีดี
ไข่ไก่อารมณ์ดีดีกินไหมครับกินไหมครับ นี่คือข้าวขอขอสี่
เก้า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 
ที่นี่เราปลูกแบบอินทรีย์
คนาทองคำของผมไม่ใช่ทองคำแท้ แต่มีค่าเพราะทำให้ผมไม่อดตาย
Oh no!
มะเขืออินทรีย์กรอบกรอบ
ดอกแคใครไม่แคผมแคนะครับ
ปลูกเองดูแลเองกินเอง ปิดหมู่บ้านสามเดือนผมก็ไม่กลัวครับ นี่อร่อย
ปลูกผักปลอดสารต้านโควิดปิดหมู่บ้านสามเดือนเราอยู่ได้สบายจ้า
ปลูกเองทานเองมีทั้งของคาวและของหวานจ้า
เงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิ่งของกิน